สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในเทคนี้เราครูจะพูดถึงการครอบครองปรปักษ์ ซึ่งการครอบครองปรปักษ์ก็เป็นข่าวแบบในหน้าสื่อของไทยนะ มันจะเป็นยังไงครับ วันนี้เราจะพูดถึงมาตรา 1382 ของประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์นะครับ ซึ่งเป็นการครอบครอง เวลาเขียนเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนว่าครอบครองปรปักษ์นะ แต่ว่าเขาจะนิยมเรียกว่าครอบครองปรปักษ์มันคืออะไร ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 ได้บัญญัติว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบ และโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันนานเป็นเวลา
10 ปี
10 ปี แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ 5 ปีนะครับ ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปีไซท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ที่มาองค์ประกอบของมาตรานี้นะครับ องค์ประกอบของมาตรา 1382 1 บุคคลใด มีหรือยังครับ มีบุคคล
มีแล้ว
มีบุคคลในทางอาญานี่ไม่มีบุคคลได้ไหมในทางอาญา ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ในทางแพ่งพาณิชย์ไม่มีบุคคลได้ไหมครับ
ได้
เช่นอะไรครับ ถ้าไม่ใช่บุคคล
เหมือนเป็นการกระทำเกี่ยวกับพวกป่าไม้เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรครับในทางแพ่งพาณิชย์ที่ไม่ใช่บุคคล
นิติ
ถูกต้องถูก มันจะมีสองอย่างคือบุคคลกับนิติบุคคล ถ้าบุคคลนี้แสดงว่าอย่างอายอย่างทิศอย่างไอ แววอย่างคุณตาเนี่ยเป็นบุคคลเราเป็นบุคคลผู้เป็นบุคคล แต่ถ้าเรามาจดทะเบียนกันตั้งบริษัทนะบริษัทนั้นกลายเป็นอะไรฮะจดนิติบุคคลแปลว่าไม่ใช่บุคคล นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ย มาตราเท่าไหร่นะที่ว่าสภาพบุคคล มาตราเท่าไหร่นะ
สภาพบุคคล115
มาตรา 115สภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตาย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาดูองค์ประกอบนี้คำว่าบุคคลเนี่ยเขาอยู่ใน บทบัญญัตินี้เขาจึงอยู่ในมาตรา 115เขาเป็นบุคคลแล้วก็ครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นผู้อื่นด้วยนะครับผู้อื่นถ้าเป็นเจ้าของนะ สมมติว่าคุณครูสุรศักดิ์มีที่ดินอยู่ อะไรครูสุรศักดิ์มีน้องสมมตินะ แล้วน้องครู แม่ครูเนี่ยยังไม่แบ่งที่เพราะแม่ครูบอกแล้วว่าเนี่ยที่ดินของนี่ ทีนี้แม่ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอางี้มาแบ่ง แม่จะแบ่งให้ แม่จะแบ่งให้ เป็นชื่อรวมกันแต่ยังไม่ได้แบ่งเป็นแปลง แต่น้องครูสมมติน้องครู ไม่มาติดต่อเรื่องที่ดินเลยแต่ครูใช้ที่ดินนะนานแล้วครูก็ยึดเอาเลยอันนี้เป็นครอบครองปริปักษ์ไหม
ไม่
เพราะอะไรฮะ
มันต้องเป็นของคนอื่น
มันกลายเป็นอะไรฮะทีนี้
มรดก
ไม่ใช่มันกลายเป็นอะไรในมันกลายเป็นกฎหมายอะไรฮะถ้าครูออกมา
ยักยอก
เป็นกฎหมาย อาญายักยอกเพราะว่าบุคคลเอาทรัพย์ที่ เป็นของคนอื่นหรือที่ตนเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไป นะครับ นี่ถือว่ายักยอกทรัพย์ ได้ แต่ในทางการ พฤติการของการกระทำเนี่ยคือครูยังไม่ได้ไปขายเลย แต่ครูไปใช้ประโยชน์
สร้างประโยชน์ สร้าง
แต่ถึงครูจะไปใช้ประโยชน์มันก็ไม่เข้ากับตรงนี้เพราะว่ามันต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่น และคำว่าต่อไปองค์ประกอบคำว่าความสงบ โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ โดยความสงบคือยังไง ไม่มีใครมาโวยวายเลยไม่มีใครกระตกกระตากเลยกูก็ทำของกูไปเจ้าของที่ดินแม่งก็ไม่มาถามอะไรเลย เงียบสงบ นี่คือโดยสงบและเปิดเผย อ๋อนี่ผมกำลังทำนาอยู่ตรงนี้แต่ไม่ใช่ที่ผมหรอกที่คนอื่นแต่ผมทำนาแล้วเจ้าของที่ก็ไม่มาว่าอะไรกูเลย นี่โดยสงบและเปิดเผยยังครับแต่ถ้าในเคสที่มีข่าวหน้าสื่อที่ว่าไอ้อากูอะไรเนี่ย ไปแอบต่อเติมอะไรเงี้ยไม่บอกใครอันนี้ถือเป็นเปิดเผยไหม
ไม่
ไม่ก็ถือว่า เป็นโมฆะ เป็นโมฆะไม่ใช่การครอบครองปรปักษ์แล้วนะครับ แล้วกฎหมายเนี่ยถ้าไม่มีผลทางกฎหมายคือเป็นโมฆะแต่โมคียะคือมีผล อาจจะบอกล้างได้ คือพูดง่ายว่าโมคียะคือทำไปแล้ว แต่โมฆะนี่คือไม่ ทำไม่ได้ถ้าทำแล้วไม่มีผลอะไรเลยแต่โมคียะคือ มีผลแล้วอาจจะบอกล้างได้ด้วยถ้าโมคียะเหมือนครึ่งหนึ่งของการกระทำที่สมบูรณ์แต่ถ้าโมฆะคือไม่มีผลอยู่แล้วครับต่อไปก็คือ เพราะฉะนั้นอากูเป็นโมฆะ <coughs> ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันนานเป็นเวลา10 ปี ถ้ามันต่ำกว่าก็ไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับแต่เงื่อนไขถ้ามาถึงข้อนี้10 ปีถ้าข้ออื่นไม่ผ่าน ข้อ10 ปีจะผ่านไหม
ไม่ทำ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ถึงจะ10 ปีเหมือนในข่าว10 ปีแต่ว่าคุณไม่เปิดเผย ไม่สงบ เข้าใจไหมครับคุณก็ไม่ได้ ต่อไปถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันนานเป็นเวลา5 ปีไป ท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ใครเคยเจอเงินบ้าง
เจอเงินในบ้านเหรอคะ
การเจอเงินหล่นอยู่ตามถนนเนี่ย
เคยค่ะ
แล้วคุณคิดว่าผิดไหม
ผิด
ผิดอะไรครับ ถ้าเราไปหยิบออกมา
กรณี
เราลักทรัพย์เหรอครับในเมื่อเราไม่รู้ว่าเจ้าของทรัพย์นั้น เขาทำคือมันเป็นทรัพย์ที่หล่นอยู่ ไม่ใช่อยู่ในบ้านเขา หรือไม่ใช่อยู่ในที่ที่เขาเก็บไว้แต่มันหล่นมันตกหายเนี่ยแต่คิดว่ามันเข้าเคสไหนหล่นตามถนนเนี่ยเราไปเก็บมาเนี่ย
ตามถนน
มันเป็นครอบครองปรปักษ์ไหมครับถ้าเกิน5 ปี
เป็น
เป็นยังไงบ้างครับ
เก็บเราไว้กับตัวเอง5 ปี
เก็บแล้ว
เอาไว้กับ
ใน5 ปีนั้นต้องไม่มีใครมา
มาโวยวายโวยวาย
โวยวายแต่เคยได้ยินไหมครับว่า เคยมีคนเก็บทองได้แล้วเอาทองไปขายที่ร้านขายทองแล้วเขาจะขอดูบัตรประชาชน แล้วมีเจ้าของไปนำสืบทรัพย์ได้ อย่าลืมนะครับว่า มันเป็นครอบครองปรปักษ์ไหมเป็นไหมเพราะมันอะไรฮะ
มันไม่สงบ
แล้วเปิดเผยไหมเอาไปขายแอบขายแต่ถ้าไปหลายคนให้ผู้ใหญ่บ้านไปด้วยไปขายด้วย
ไม่เปิดเผย
แล้วเจ้าของทรัพย์ก็ไม่มาตามทรัพย์เลยอันนี้ครอบครองปรปักษ์แล้วครับสมบูรณ์5 ปี นะเข้าใจไหมแต่ในเคสนี้ก็คือถ้าไปขายนี่เขาจะพอเราไปขายปุ๊บ เราไม่ได้มีความผิดฐานลักของโจร จริงไหมเพราะเราไม่รับแต่เรามีความผิดฐานอะไรถ้าเจ้าของทรัพย์เขาตาม
ก็
ไม่ใช่ยกยอแน่นอน เราจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ เพราะว่าเจ้าของเขาตาม แต่ถ้าเขาไม่ตามก็ครอบครองปรปักษ์ได้ เข้าใจไหม เพราะว่าเจ้าของก็จะถือว่าทรัพย์นั้นหล่นณที่นั้นก็ถือเป็นที่อยู่ของทรัพย์ การเคลื่อนทรัพย์ไปจากที่เดิมนี่ก็มีความผิดแล้วถูกไหมครับ นี่คือง่ายๆคือตาม มาตรา 1382 แต่มันเชื่อมโยงกับกฎหมายอาญาด้วย เห็นไหมครับว่าการที่เราศึกษากฎหมายหนึ่งมันสามารถเชื่อมโยงได้หมดเลย มันทำให้เราเป็นนักกฎหมายที่แบบแผ่วพราวมาก เขาจะถามคำถามไหนที่มันแทรกไปยังไงเราก็ตอบได้หมด และเขาจะถามตรงไหน เขาจะถามเคสกรณีศึกษา เขาจะไม่ถามง่ายๆอย่างนี้อ้าวมาตรา 1382 บัญญัติว่าไงเขาจะไม่ถาม ไม่ถามว่า ยายมาเป็นสามีของยายมาเป็นภรรยาของ นายแมวสมมตินะ ทั้งสองอยู่ด้วยกัน พอดี นายแมวนี่มีที่ดินอยู่ ทีนี้ ทั้งสองจดทะเบียนสมรสกัน ทีนี้วันต่อมา นายแมวก็เป็น สามีอยู่แต่ว่าคือทั้งสองนี้ไม่ถูกใจกันละ แต่ยายอะไรนะภรรยาก็ถือว่าตัวเองเนี่ย เป็นเจ้าของทรัพย์อยู่ด้วย ก็เลยแบบว่าอยากได้กรรมสิทธิ์ก็เลยแบบแล้วก็ขับไล่สามีออกไปนอกบ้าน แล้วก็ครอบครองนานจนแบบว่าคิดว่าเป็นของตัวเองเธอว่าเช่นนี้เป็นยังไง เป็นโมฆะเพราะอะไรครับ
ยกยอก
ยังเพราะตามอะไรครับ เพราะตามมันมีมัน เข้าใจแล้วคืออะไรฮะ
ก็คือเขาเป็น เจ้าของร่วมกันแต่คราวเนี้ยไอเนี่ย
รู้ได้ไงเขาเป็นเจ้าของลูก ก็ยังไม่สมบูรณ์มันเกิดจากอะไรครับ เขามีทะเบียนสมรส
จดทะเบียนนะ
ทะเบียนสมรสตามกฎหมายนี่สามีภรรยา ถ้าเป็นเขาพอดีเขาได้มาตอนแต่งงานแล้ว ทรัพย์สินที่ได้มาหลังแต่งงานนั้นเป็น
สินสมรส
สินสมรสสินสมรสนั้นต้องเป็นกี่ส่วนฮะ
สองส่วน
คือ50-50ถูกไหมแต่ถ้าเขาได้มาก่อนที่จะแต่งงาน ให้ถือว่าเป็นสิน
สินสอด
เข้าใจยังครับทีนี้แต่ถ้าเป็นสินสอดล่ะครับเป็นของใครเราเคยพูดไปแล้วเรื่องนี้
สินสอดเป็นของพ่อแม่ฝ่ายหญิง
ของมั่นเหรอครับ
ของหมั้นเป็นของฝ่ายหญิง
ถูกต้องเห็นไหมครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเข้าใจยังทีนี้ นี้พอนี้ไม่เข้ากับเคสการครอบครองปรปักษ์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้การครอบครองปรปักษ์
เออครูคะมีคำถามค่ะ อย่างในข้อสอบที่ไปแข่งมาที่ว่านายคนหนึ่งทำไร่อยู่5 ปี แล้วทีนี้เขาก็ไปติดคุก1 ปีแล้วก็ออกมาทำไร่ต่อ5 ปี แสดงว่าเขาสามารถครอบครองปรปักษ์ได้ไหม
เขาครอบครองปรปักษ์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าการจำคุกนั้นถือเป็นภูมิลำเนาของผู้ต้องโทษ
ภูมิเราย้าย
ใช่ของจำเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการครอบครองเราต้องติดต่อกัน5 ปีถ้าเขาบอกว่าเหมือนถนนที่เราขีดเส้นอย่างเงี้ยถ้ามันต่อกันยาวอย่างเงี้ยนะถ้าเปรียบเทียบนะครูจะใบ้นิดนึงถ้าเราตึ๊ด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 ไม่ได้ละมันต้องตึ๊ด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 5 ปี
อันนี้มันคือขาด
ถูกต้องใช่เขาขาดจากการครอบครอง
มันขาดไปปีนึง
เข้าใจไหมครับ มีคำถามไหม